สมาธิไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่คือการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน ในยุคที่ชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวายและสิ่งเร้ารอบด้านคำว่าสมาธิดูเหมือนจะเป็นคำที่ไกลตัวสำหรับหลายคน เรามักนึกถึงภาพการนั่งหลับตาในท่าขัดสมาธิอย่างสงบนิ่ง ในห้องที่เงียบสงัด ซึ่งเป็นภาพที่ดูเข้าถึงยาก และต้องใช้ความพยายามอย่างสูง แต่แท้จริงแล้ว ความเข้าใจเช่นนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความหมายทั้งหมด และอาจเป็นอุปสรรคที่ทำได้หลายคนไม่กล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน บทความนี้จะชี้ให้เห็นว่า สมาธิที่แท้จริงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนั่งหลับตา แต่คือการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน การมีสติรับรู้ถึงความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเราในแต่ละขณะ คือแก่นแท้ของสมาธิที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในทุกมิติของชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การทำงานไปจนถึงการทำกิจวัตรเล็กๆ น้อยๆ และการฝึกสมาธิในชีวิตจริง จะช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน และนำพาเราไปสู่ชีวิตที่สงบสุขและมีความหมายมากขึ้น ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสมาธิ ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงความหมายที่แท้จริงของสมาธิ เราต้องทำความเข้าใจกับความเชื่อผิดๆที่เรามักมีเกี่ยวกับมันก่อน สมาธิคือการนั่งหลับตาและจิตต้องว่างเปล่า หลายคนคิดว่าการฝึกสมาธิต้องบังคับให้จิตใจสงบนิ่ง ไร้ซึ่งความคิดใด ๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับคนส่วนใหญ่ เมื่อทำไม่ได้ก็รู้สึกท้อแท้ และยอมแพ้ไปในที่สุด สมาธิเป็นเรื่องของศาสนาหรือการปฏิบัติที่ซับซ้อน บางคนมองว่าสมาธิเป็นเรื่องของศาสนาเท่านั้น หรือเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทำให้รู้สึกว่าสมาธิเป็นเรื่องไกลตัวและเข้าไม่ถึง สมาธิคือการหนีจากความเป็นจริง การนั่งสมาธิถูกมองว่าเป็นการปลีกวิเวกหนีออกจากปัญหาในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับแก่นแท้ของสมาธิที่แท้จริง สมาธิที่แท้จริงคือ การตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน สมาธิในความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ การฝึกฝนจิตใจให้ตื่นรู้และมีสติ การมีสติคือการรับรู้อย่างเปิดกว้าง และไม่ตัดสินถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้กาย การรับรู้ถึงความรู้สึกของร่างกายในแต่ละขณะเช่น การรับรู้ถึงลมหายใจเข้าออก การรับรู้ถึงความตึงของกล้ามเนื้อ การรับรู้ถึงสัมผัสของเท้าที่กระทบพื้นขณะเดิน การรับรู้อารมณ์ การรับรู้ถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจอย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความโกรธ ความวิตกกังวล โดยไม่ตัดสินหรือพยายามกดข่มอารมณ์นั้น การรับรู้ถึงความคิด การรับรู้ถึงความคิดที่ผุดขึ้นมาในสมองอย่างต่อเนื่อง โดยไม่เข้าไปยึดติดหรือปรุงแต่งต่อความคิดนั้นๆ การรับรู้สิ่งรอบตัวเรา การรับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราอย่างมีสติ เช่น เสียงนกร้อง กลิ่นอาหาร หรือแสงแดดที่ส่องเข้ามา ทำไมการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันจึงสำคัญ การฝึกสมาธิในชีวิตประจำวัน โดยการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันนั้น มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างมหาศาล ลดความเครียดและความวิตกกังวล อิสรภาพจากอดีตและอนาคต เมื่อจิตใจของเราจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน เราจะหลุดพ้นจากความกังวลในเรื่องที่ยังไม่มาถึง และความเสียใจในเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ความสงบภายใน การมีสติรับรู้ถึงความเครียดที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ช่วยให้เราสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แทนที่จะปล่อยให้ความเครียดเข้าครอบงำ ตัวอย่างเช่น เมื่อรู้สึกเครียดจากการทำงาน ให้หยุดพักและรับรู้ถึงลมหายใจเข้าออกเพียงไม่กี่ครั้ง ความสงบก็จะกลับมา เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการเรียนรู้ สมาธิที่แน่วแน่ การฝึกสมาธิช่วยให้เราสามารถจดจ่ออยู่กับงานที่ทำได้ดีขึ้น ลดการวอกแวก และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ความสามารถในการแก้ปัญหา การมีสติอยู่กับปัจจุบันช่วยให้เราสามารถมองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจน และเป็นกลางมากขึ้น นำไปสู่การตัดสินใจและการแก้ปัญหาที่ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น ขณะทำโปรเจกต์งานที่ซับซ้อน ให้ลองหยุดพักและรับรู้ถึงสิ่งที่ทำในแต่ละขั้นตอน คุณจะพบว่าสามารถทำงานได้มีสมาธิและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การฟังอย่างตั้งใจ เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถฟังผู้คนรอบข้างได้อย่างตั้งใจมากขึ้น ไม่ใช่แค่ฟังคำพูด แต่ยังรับรู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ด้วย การสื่อสารที่ชัดเจน การมีสติช่วยให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ และเลือกใช้คำพูดได้อย่างเหมาะสม ทำให้การสื่อสารมีความราบรื่น และลดความขัดแย้ง ตัวอย่างเช่น เมื่อพูดคุยกับคนรัก ให้วางโทรศัพท์ลง และจดจ่ออยู่กับบทสนทนาอย่างเต็มที่ คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
ความสุขและความปิติในทุกย่างก้าว ชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ การมีสติช่วยให้เรามองเห็นความสุขที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของชีวิต เช่น การชื่นชมรสชาติของกาแฟในตอนเช้า หรือความสวยงามของท้องฟ้ายามเย็น ชีวิตที่มีความหมาย การใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกขณะทำให้เราไม่ใช้ชีวิตไปอย่างเปล่าประโยชน์ และรู้สึกว่าทุกๆวันมีความหมาย การฝึกสมาธิในชีวิตประจำวันไม่ต้องนั่งหลับตาเสมอไป การฝึกสมาธิในชีวิตประจำวันสามารถทำได้ง่าย ๆ โดยไม่ต้องใช้เวลามากมาย หรือต้องอยู่ในสถานที่พิเศษใด ๆ สมาธิกับการหายใจ เมื่อใดก็ได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่โต๊ะทำงาน ในรถบริสาร หรือระหว่างเดิน ลองใช้เวลาเพียง 1-2 นาที เพื่อจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ การนำไปใช้ เมื่อรู้สึกเครียดหรือจิตใจวุ่นวาย ลองหยุดพักแล้วรับรู้ถึงลมหายใจเข้าออกอย่างมีสติ คุณจะรู้สึกสงบขึ้นได้ทันที สมาธิกับการเดิน การนำไปใช้ ขณะเดินให้รับรู้ถึงความรู้สึกของเท้าที่กระทบกับพื้นในแต่ละก้าว รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของร่างกาย และรับรู้ถึงสิ่งต่างๆ รอบตัว ประโยชน์ ช่วยให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน และทำให้การเดินไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่เป็นการปฏิบัติธรรม สมาธิกับการกิน การนำไปใช้ ขณะกินอาหาร ให้ปิดโทรทัศน์ และโทรศัพท์มือถือ จดจ่ออยู่กับอาหารตรงหน้า รับรู้ถึงสีสัน กลิ่น รสชาติ และสัมผัสของอาหารในแต่ละคำอย่างช้าๆ ประโยชน์ ช่วยให้เรามีความสุขกับมื้ออาหารมากขึ้น และยังช่วยให้เรากินอาหารอย่างมีสติ และไม่มากจนเกินไป สมาธิกับการทำงาน ขณะทำงานให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำในขณะนั้นอย่างเต็มที่ หากจิตใจเริ่มวอกแวก จงดึงสติกลับมาที่งานที่ทำอยู่ ประโยชน์ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และช่วยให้การทำงานไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป สมาธิกับการทำกิจวัตรประจำวัน การนำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟัน การอาบน้ำ การล้างจาน หรือการขับรถ จงรับรู้ถึงการกระทำเหล่านั้นในแต่ละขณะอย่างมีสติ ประโยชน์ เปลี่ยนกิจวัตรที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นโอกาสในการฝึกสมาธิ และทำให้เราไม่ใช้ชีวิตไปอย่างเผลอไผล บทสรุป ชีวิตที่ตื่นรู้คือชีวิตที่เติมเต็ม สมาธิไม่ใช่เรื่องลึกลับหรือเข้าถึงยาก แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราสามารถรับรู้ถึงความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเราในแต่ละขณะได้อย่างมีสติ เราจะพบว่าชีวิตของเราไม่ได้ถูกบงการโดยอารมณ์ หรือสิ่งเร้าจากภายนอกอีกต่อไป การฝึกสมาธิด้วยการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน คือการลงทุนที่สำคัญที่สุด เพื่อสุขภาพกาย สุขภาพใจ และความสุขที่ยั่งยืนของเรา จงเริ่มต้นฝึกฝนตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องนั่งหลับตาเสมอไป เพียงแค่เริ่มต้นจากการตื่นรู้อยู่กับสิ่งที่คุณทำในแต่ละขณะ คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ คุณพร้อมที่จะหยุดการใช้ชีวิตอย่างเผลอไผล และเริ่มต้นการเดินทางแห่งการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันแล้วหรือยัง